ย
สิโด่งดังกว่าอั่นสาวโคโยตี้อีกเนาะตัวนี้นะ
แต่ว่างานนี่สมมุติว่ามี อ่า ข้อเสนอที่เพิ่นว่าเสนอเข้ามาก็คือรับได้ตลอดบ่
โดย
เออ ย้านว่าต้อง อ่า รอคิวหรือว่า อ่า นัดล่วงหน้าหั้นนะ
ก็ได้นัด นัดล่วงหน้า
อืม สบายด
สบายด
สบายีดีี
อ่า
สบายดี ทางอ่า
รอบที่สามเนาะทางอ่าสาวนุ้ยเพิ่น
โดย
โดย
จั่งใดทางนี้วางแผนสิไปทางใดอยู่บ่
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสบ่คือว่าตอนเข้ามาน่ะมีอ่าหมู่มาหาหลายคนเฮ็ดหยัง
ถ่าย MV
ถ่าย MV
โดย
M MV แนวใดเพลงบ่หรือหนัง
เพลง
MV เพลงบ่
โดย
โอ
อื้
นางเอก MV บ่หรือว่าแนวใด
ม
แม่น
โอ้
อา
โอ้โอ้โอ้
เต๊ะ เป็นนางเอก MV เนาะ เป็นจั่งใดในการ อ่า ถ่ายทำยากบ่
ก็ยากอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม อือ ๆ
ถ่ายนี่เป็นของตัวเองบ่
บ่ เป็นของอ้ายอยู่ฝั่งไทย
โอ้อ้ายฝั่งไทย
โดย
แล้วอ้ายเพิ่นได้มาบ่มื้อนี้
บ่
ก็คือมีแต่ว่าให้มือกล้องทางนี้ถ่าย
โดย
แล้วอัปโหลดส่งไปให้เพิ่นจั่งซี้บ่
โดย
อ๋อ
เออ
มีชื่อเพลงบ่
ชื่อเพลงว่าเพลงถาม
ถาม
ของบอย ปฏิกรณ์เบาะอิหยัง
ของบอยปฏิกรณ์อ๋อฮะ
อืม โดย
เฮ็ดอ่ารับหยังเกาะเฮ็ดงานนางเอก MV นี่แต่โดนแล้วบ่
ก็บ่โดนปานใดแบบมีงานก็รับ บ่มีก็บ่ได้รับ
อืมหาก็รู้ได้นี่นะ เพราะว่าเห็นอ่ามีทีมงานเพิ่นมาหั้นนะก็เลยถามเบิ่งว่าเฮ็ดหยังน้อวะคิดว่ามาสัมภาษณ์คือแบบทีมงานเรามา
โดย
บ่
บ่แม่นเนาะมาถ่าย MV เพลง ตั้งแต่อ่าเฮ็ด MV มานี่ได้จักเพลงแหละเป็นนางเอก MV นี่
สองเพลงนี้
สองเพลงบ่เป็นนางเอกหมดเลยแม่นบ่อ๋อมีบ่แบบ
โดย
อืม
ว่ารับบทเป็นนางร้าย
บ่
ยังบ่มีหั้นดอก
ยัง
หน้าตาบ่ให้เนาะนางร้าย หน้าตาเราให้นางเอกพี่อืมเป็นจั่งใดถ่าย
โดยโดย
MV นี่เพิ่นจ้างบ่
โดยจ้ะ
อืมงานหนึ่งหลายปานใดงาน
ก็แล้วแต่เราลมกันกับเพิ่น ก็เป็นทีมงาน
อ๋อ
อืม โดย โดย
ใช้เวลาโดนหลายปานใดกว่าสิแล้ว
อืม คันแล้วไวก็มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งแม่นบ่
โดย
อืม
เป็นจั่งใดตื่นเต้นบ่เวลาถ่าย MV นี่
ก็ธรรมดา
คือกันบ่กับการสัมภาษณ์ในความรู้สึก
คือกัน
คือกันแม่นบ่
ปกติธรรมดา
เออ
การถ่าย MV เราต้องไปหลายบ่อนแม่นบ่
โดย
โดย แม่น ถ่ายอยู่หลายบ่อน
อ๋อ ถ่ายในบ่อนแล้วเราก็มาตัดแต่งรวมใส่กันอื เพิ่นบ่สนใจพระเอก MV บ่เนาะ อ่าหยอกๆทุกคน
โดย คือ อั่น มีหมู่เข้ากล้องนำอยู่บ่มื้อนี้ ที่ว่าไปแสดง MV อะ
มีสองคนรุ่นน้อง
อืม เบาะ เพิ่นแสดงเป็นหยังซะ
เป็นตัวประกอบ
โอ
ก็คือใน้รูปแบบเพลงนี่ไปอ่าในรูปแบบใดอกหักบ่หรือว่าสมหวัง
อกหัก
อกหักบ่
อ๋อ
อ๋อเป็นสาวอกหักเนาะ
โดย
โดย
ใน MV เพลงซื่อซื่อเด้อทุกคน
ก็คือเพื่อนมาก็เป็นตัวประกอบก็เป็นหมู่ประกอบเป็นหมู่บ่ในในในเพลง
เป็นหมู่แล้วก็เป็นตัวโกงผู้หนึ่ง
แบบมา มาปลอบใจจั่ง
นาง
โอ
ซี้บ่
นาง โด้ย
มี มีตัวโกงอีกเนาะ
อ่า ตัวโกงนี่สมหวังเนาะตัวโกงนี่
โดย
โดย
นางเอกเรานี่มีแต่อิหยังเสียใจอกหักส่วนหลายเพลงเรานี่
โดย
คันตัวโกงน่ะสมหวัง
อืม โดยโดย
อืม
แล้ว อั่น เพลงนี้เพิ่นสิปล่อยออกมามื้อใด
ประมาณอีกมื้อสองมื้อ เพราะว่าเพิ่นท่าแต่ MV ซื่อซื่อเพลงเพิ่นนั้นแล้
โอ้
แล้วแล้วแม่นบ่มีแต่ว่าเอา
วแล้ว
MV ที่ถ่ายนี่ไปประกอบใส่
โดย
อ๋อ
โดยโดย อ่ะ ก็หวังว่าเราสิได้เบิ่งไวไวนี้เนาะ
ชื่อเพลงชื่อว่าถามเนาะ
โดย
โอ้สิปล่อยในไวๆนี้ทุกคนอ่า
อืม โดยโดย
ลองเข้าไปเข้า search เบิ่งเนาะอีกสองสามมื้อหรือว่าสามสี่มื้อก็พู้นแหละกดลงเบิ่งเผื่อเพิ่นสิแล้วเนาะเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้อืม
โดย ก็คือคันว่าถ่าย MV นี่ก็คือมื้อหนึ่งนี่บ่ได้ออกไปทางใดเลยแม่นบ่
บ่
ต้องได้ไปนำทีมงานเพิ่นเลยแม่นบ่
อา
โดย แม่น
เพิ่นพาไปถ่ายไสก็ไปเนาะ
โดย
โดย
อืมตัวหลักมีพระเอกนำอีกบ่
มี
มีบ่
อืม
พระเอกนี่สมหวังกับตัวโกงบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
คิดว่าพระเอกสมหวังกับนางเอกนะบ่แม่น
ย้านว่ามีแบบ แบบตอนจบแบบว่าเออนางเอกพระเอกสมหวังกันนะคือในหนังหั้นนะ
โดย คือพระเอก MV ก็ อ่า เป็นหนุ่มลาวคือกัน
โดย
อืม อยู่ในบ้านเดียวกันบ่
เลาอยู่บ้านโคก
โอ้ พระเอก MV อยู่บ้านโคก
อือ
โอ
ทีมงานของบ่าวซี
้ โดย โดย โดย
โอ้บ่าวซีก็เคยได้ยินเนาะเคยฟังเพลงเพิ่นอยู่ เป็นนักร้องแหล้วเนาะอ่าเคยเห็นเพลงเพิ่นถ่ายทำมาอยู่
โดย
ตอนบ่าวซีเพิ่นน่ะ
อืม โดย โดย ก็เป็นทีมงานเดียวกันเนาะ อืม อ้าว มัวแต่ถ่าย MV กินข้าวกินน้ำแหละ
ยัง
ยัง <laughs> ทันได้กินเนาะ อ่า ก็คือตอนนี้นะถ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่
โดย ถ่ายแล้วแล้ว
อืม อือ ๆ แต่ทุกอย่างก็คือผ่านเบิดบ่
ก็ถ้าสมมุติว่าส่งไปให้อ้ายเพิ่นถ่ายว่ายังบ่ผ่านก็ได้พากันถ่ายใหม่
โอ
ก็คือส่งไปให้เพิ่นตรวจอีกครั้งเนาะ
้อือๆๆโดย
แม่นบ่ อืม
คันเพิ่นว่า เออ ข้อนี้ยังบ่ได้เนาะ ก็ไปถ่ายใหม่
โดย
อ๋อ จั่งใดมีผู้กำกับอยู่บ่
พากันกำกับเอง
โอ้
ถ่าย
แล้วทาง
เก่งเนาะ
เอง
ทีมงานมาอ่าเฮ็ดได้จัก MV แหละที่ผ่านมาทางทีมงานเพิ่นน่ะ
อั่น ของบ่าวซีบ่
โดย
งานเดียว
งานเดียวบ่
อืม
ก็บ่มีอ่าความผิดพลาดแม่นบ่ตาม บ่มีเนาะ
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเนาะ
โดย
อืม
มี อ่า นางเอก MV เก่งทุกคนเลย
อืม
เป็นจั่งใดแบบวิวเราไปถ่ายนี่เป็นใดทุ่งไร่ทุ่งนาบ่หรือว่าอยู่ในเมือง
ทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ
นาวิวธรร้มชาติเนาะ
วิวเรือนแบบธรรมชาติ
อ๋อ
โดย โดย ก็มีแต่ว่าทาง อ่า เราก็สิท่าเบิ่ง
โดย
อยู่ใน MV เพิ่นแสดงแบบใดเนาะ เพราะว่าเราก็มาบ่ทันว่าเพิ่น อ่า แบบว่าแสดงแบบใด มีแต่ว่าเข้าไปเบิ่งในเพลงเนาะ <laughs> โดย โดย คือ อ่า หมู่อันเป็น อ่า ตัวประกอบก็คืออยู่บ้านเดียวกันบ่
อยู่สนามไช
อยู่สนามไช
โดย
อืม อือ ๆ
ก็เซโนผู้หนึ่ง
โดย
เป็นจั่งใดเนาะไปออก MV ผู้บ่าวสิบ่มามักมาฮักซิบ่หรือว่าแนวใด
อื
เพิ่นสิงงแหน่เนาะไปเบิ่งอีกช่องหนึ่งคือว่าให้สัมภาษณ์เนาะบัดเบิ่งอีกช่องหนึ่งว่าเป็นนางเอก
ม
MV บัดนี้
ก็คือถ่ายดิ้นถ่ายหัวเนาะ
อืม
อา อัปเดตพอให้ FC หายคิดฮอดคิดถึงว่าซั้นซะ
อืมคือถ้าหากเป็นงานเนาะแบบว่าเพิ่นเสนอมาให้เราเป็นได้เราก็ไปเนาะ
โดย
มันก็มีรายได้เข้าอีกตื่มบัดนี้บัดตรงรายงานที่ว่าที่เคยเป็นอ่าโคโยตี้นี่เซาแล้วบ่
โดย
โดย หยุดแล้ว
อ๋อแบบว่ามาหันมาเป็นนางเอก
อืมอือ
MV แทนเนาะ
ๆ โดยโดย
นี่แหละสิโด่งดังกว่าอันสาวโคโยตี้อีกเนาะตัวนี้นะ
โดย แต่ว่างานนี่สมมุติว่ามี อ่า ข้อเสนอที่เพิ่นว่าเสนอเข้ามาก็คือรับได้ตลอดบ่
โดย
เออ ย้านว่าต้อง อ่า รอคิวหรือว่า อ่า นัดล่วงหน้าหั้นนะ
ก็ได้นัด นัดล่วงหน้าแหน่
อืม อือๆ โดย บางที อ่า ทางเจ้าบ่ว่างแบบนี้ก็มีเนาะ อืม
แล้วบัดนี้ทางทางฝั่งไทยเพิ่นนี่น่ะ
นัดกันมื้อนั้นมื้อนี้
เพิ่นได้ชวนอ่าทางสาวนุ้ยนี่ไปถ่ายทำอยู่พู้นอยู่บ่
บ่
บ่บ่
มีแต่ถ่ายอยู่ลาวแล้วก็ส่งไป
มีแต่ถ่ายอยู่ลาวแล้วก็ส่งให้เพิ่น
โดย
โดย อ่าเพิ่นก็คือสิอยากได้แบบว่าวิวธรรมชาติเนาะ
อยาก อืม
อืม
อยากเห็นตัวจริงเพิ่นเด้เนาะผู้ที่ประกอบเพลงหั้นนะเพิ่นบ่มาเยี่ยมลาวเราแหน่บ่
บ่
อือบ่ได้ถามเพิ่นแหน่บ่
บ่
อืม
อืม
แต่ว่าทาง
คือ
อ่า เจ้าก็ได้ติดต่อกันอยู่บ่กับเพิ่น เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นคักแน่บ่ บ่เห็น
เห็นแต่รูป
เห็นแต่รูป
แต่ว่าตัว
อ
โดย
ตนเพิ่นน่ะเป็นนักร้องเลยแม่นบ่หรือว่าแนวใด
า
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
โอ้ เพิ่นเป็นอาจารย์เนาะ
ลูกศิษย์เพิ่นหั้นผู้ที่ร้องก็ต่างหาก
อา
อืม
โดย
คือเพิ่นนี่เอาแบบผู้ที่อาจารย์เนาะไปประกอบส่วนใส่มาให้ แล้วก็สอน
โดย
อ่าเกี่ยวกับอ่านักร้องแล้วก็นางเอก MV เนาะ
โดย
ย้านว่าแบบเนาะย้านว่าทางเพิ่นนะจดใส่เจี้ยใส่หยังบันทึกมาให้หั้นนะคำเว้าคำจา
เพิ่นพิมพ์ใส่ในโทรศัพท์เพิ่นก็ส่งมาให้
อ๋อบ่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นซี้แม่นบ่
อืม
โดย
โด ย
ลมคือแรงแท้มื้อนี้เนาะได้วิวเลยได้ MV บ่ต้องใช้อั่นลมเป่าผมเองนะทุกคน
โดย
MV
คันว่ามี อ่า FC เนาะ ทาง อ่า เอื้อยนี่เพิ่นติดต่อมาอยากให้เจ้าเป็นนางเอก MV ก็ได้บ่ อืม อือ เพราะว่ามีอ้ายผู้หนึ่งเดะเพิ่นก็เป็นอาจารย์แต่งเพลง
ก็คือ
เพิ่นก็อยากให้หา อ่า นางเอก MV ให้อยู่
ก็คือบ่ได้จำกัดไว้เนาะ เออต้องออกถ่ายทำ MV นี้แล้วแล้วเลยเนาะ
โดย
แบบทางใดสนใจก็อ่าทักทายเข้ามาได้เนาะ
โดย
อ๋อ
อืมโดย คือเป็นนางเอกแบบว่าอิสระเนาะ ทางไผติดต่อมาก็ถ่ายให้ได้
โดย
อืม อือ ๆ ย้านว่าต้องมี อ่า
แล้ว ค่าตัวนี่แพงบ่
ก็แล้วแต่เราลมกันกับบทมัน
บ่
อืม
ยากหรือว่าง่ายกับทีมงาน
แบบมันยากเราก็เก้ขึ้นจั่งซี้บ่
โดย
อ๋อ ถ้ามันง่ายก็เอาส่ำรับได้เนาะ
โดย กลับมาถ่ายเองบ่หรือว่าว่าให้เราไปจั่งซี้มันก็ราคาหนึ่ง
อ๋อ
โดย โดย
ก็แล้วแต่งานเนาะ แล้วแต่คุยกันแล้วก็แล้วแต่ว่าการถ่ายทำนั้นมันสิยากหรือง่าย
อืม โดย โดย อ้าว แล้วทุกมื้อนี้แบบว่ายังแบบ ไป อ่า เอาไก่ไปตีไปหยังอยู่บ่ทุกมื้อนี้ คือเห็นในเฟซหั้นน่ะ
เอาไป
เห็นในเฟซเนาะ สุด
โดย
อืม
ยอดเลย
คือมักในด้านนี้นำบ่
โดย มัก
เห็นการ
เออ
เช็ดไก่เองอีกแม่นบ่
เข้าน้ำไก่เองเฮ็ดไก่
เขานำไก่เองบ่
เออ
ก็ได้
แบบอย่างเช่นแบบผ่าหัวผ่าหยังเดะ
โดย
เป็นบ่ โอ้
แบบจับจูบ อั่น เลือดไก่ออกหั้น
เออ
ดูดเลยบ่ เว้าแท้บัดนี้ เป็นจั่งใดคือว่าใจ
อ้าว มัน มันตีมันอิหยังแบบ หัวมันบวมเราก็ต้องแบบ
คนบวมแม่นบ่
แม่นเราก็ต้องดูดเลือดมันออก
อืมเว้าง่ายง่ายก็เลือดมันก่ำในหัวเนาะ แล้วมันตีมันช้ำ
โอ้
ก็
ใช้
โดย
แหย่ปั่นคอมัน
ปากดูดเลยแม่นบ่
โดย
ป๊า ก็เคยเห็น
อืม
แบบน้ำลายน้ำหยังแบบมันอยู่ในคอแบบเสลดที่มันตีไปเดะ
แต่เขาเฮ็ด
มันสิ
อืม
โดย
มีเนาะ แล้วเราก็ปั้นออกมันสิเป็นแบบเลือดบ่หรือว่า
อ
มันก็เยิงมันเนาะ
ื
แม่น
แม่นบ่
ม อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
เราต้องปั้นต้องเอาออกแล้วก็เข้าน้ำไก่
โดย คือไปตีทุกมื้อบ่
ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ก็แล้วแต่บางเทื่อก็บ่ได้ไป ถ้ามีไก่ก็
เออ
ไป
มาแต่ไสไก่มาแต่ตะวันตอ
ไก่ก็ไก่ตัวเองแหน่ ไก่อ้ายแหน่ ไก่ อั่น ทีมงานแหน่
โอ
มีแบบการรับซื้ออยู่บ่
้
มี
ซื้อนำแม่นบ่คันมีผู้มาขาย
โดย
แต่ว่าการซื้อนี่เราต้องแบบต้องคัดเลือกก่อนบ่
เบิ่งมวยมัน
อื
ต้องเอามาซ้อมมวยมันก่อน
ม
แม่น เบิ่งมวยกับเบิ่งไก่
อ๋อ แล้วเราก็มาเกราคากันแนวนี้แม่นบ่
โดยๆ
อ๋อ ถามเบิ่งเนาะ เพราะว่าเราก็เคยเข้าไปตีหั้นนะ ส่วนหลายมีแต่ผู้ชายเนาะส่วนหลาย
โดย
โดย
โดย ก็ชนะอยู่บ่ เอาไป อ่า ตีแต่ละเทื่อนี่
ชนะ
โอ
เออ
้อือ
บ่บ่
ๆ
บ่เคยแพ้ใด มีแต่ชนะแล้วก็เสมอ
ชนะกันเสมอเนาะ
โอ้
มีแต่ไก่กับไก่ทีมงานแพ้ชุดหนึ่ง
อือ ๆ ๆ
ตี ตีบะ อ่า ครั้งหนึ่งการเดิมพันนี่เท่าใด
แล้วแต่สี่ห้าแสน สองสามแสน แล้วก็ล้าน
อ๋อ
อื
ล้านปลาย
มอือ
เบิ่งตามไก่เอาเนาะ
ๆๆ
โดย
โดย ๆ
อืม จั่งใดใจมักบ่ จักปีแล้วอยู่ในสวนนี่
มัก ก็แต่โดนโดนแต่ว่าบ่เคยไปสนาม หาก็ไปปีนี้
เออ
อ๋อ หาก็ไปปีนี้แม่นบ่
โดย
ลายมันเท่าเห็น
อืม
โดยโดย
ถ้าเข้ามาแล้วมันเท่าล่วงแล้วอืมกินมะลูกทงละสิบพันเขาเห็ดใหม่ฮะก็แล้ว
อืม โดยอืมเพิ่นมาขายหยังเด่นเนาะ
ใจลาย มีเยอะกินหน่อยใจลาย
เพิ่นมาขายข้าวต้มขนมทุกคนเลย
แต่ในมานำแป้งข้าวเหนียวไม่เท่าเห็ด
ก็คืออ่ามื้อนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นไปทางใดเกาะ อยู่นาบ่
ไป
กระทงเดียวนะ
หายิงนกยิงหนู
หรือไปไส เออเออๆ
มันมีขึ้นเงินเป็นก่อนมีทำก่อนเอา
เลาก็มักแบบ เข้าป่าเข้าดง
แม่นเนาะช่วงนี้ช่วงนี้เขาเจ้าเข้าป่าเข้าดงหลายช่วงนี้
ๆโดย
โดย
ใจ
โดย
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็อ่าอยู่เรือนถ่าย MV เนาะเอออืมๆๆๆ
เด้อสิเลอ ร์
บ่ได้ไปตีไกลแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่
อืม
ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
ไปทุกบ่อนบ่หรือว่าไปแต่บ่อนเดียว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ไปหลายหลายบ่อนแหน่
ไปหลายบ่อนแหน่แม่นบ่
อืม
แล้วเราไปเทียบไก่ได้ชั่งกิโลบ่หรือว่าแนวใด
ก็เบิ่ง ก็กำเบิ่ง แล้วก็เบิ่งเดือยเบิ่งหยังกับไก่แก่ไก่อ่อน
กำเอาบ่ โอ้เบิ่งเป็นบ่
อืม
เฮ็ดใดจั่งรู้ว่าเราไก่แก่ไก่อ่อน
เอ้า ก็เบิ่งเดือยมันแล้วก็เบิ่งขนมัน เบิ่งหน้าตาสีสันแหน่ แล้วก็แบบเทียบไก่ต่ำสูงหรือว่าส่ำกัน
เออ
เออ
โดยโดยอ่าเก่งอะดิเนาะแบบว่าเบิ่งออก
เบิ่งเดือยเบิ่งอิหยังมันเดะ บางเทื่อก็เดือยมันน้อยใหญ่ก็เบิ่งได้
อาโดยโดย
อืมถือว่าชำนาญแล้วแม่นบ่เรื่องนี้
ก็ยังบ่ปานใด
ยังบ่ปานใดเนาะ
ก็เราก็ต้องจับเบิ่ง
อืม
เราก็ต้องยอเบิ่ง
ก็รู้แหล้วเนาะแบบย่อน้ำหนักมันแหน่แล้วก็โตมันเนาะเรากำแม่นบ่
โดย แม่น
เอ
อืม
อ
กับความสูงแหน่
โดย
ความสูงนี่ถือว่าได้เปรียบได เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไก่เรามันน้อยหลุดเขานี่มัน ไก่เรามันสิอยู่ลุ่มแบบไก่เขามันสิจับตีจับตีเลย
ตีตีหัวเนาะบัดเราตีแต่เอิกแหล้วเนาะ
อืม
เราผัดสิอยู่ลุ่มเขา เราสิ
อืม
บ่แพ้เขา
โดย
ถือว่าเซียนชำนาญอยู่เนาะเรื่องนี้ก็ได้
อืม อืมๆๆ
แต่บ่อยากเชื่อที่ว่าอิหยังเกาะผ่าหัวแล้วก็ดูดเลือดแม่นบ่อ๋อพวกคิดอันเยืองได้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็คาวก็กันก็ปวดฮากแหน่น้อยหนึ่ง
แต่แต่ใจมักแม่นบ่ต้อง
อา
ให้เนาะยังเพื่อให้ไก่ชนะอืม
โดยโดย
ถือว่าสุดยอดทุกคน
โดยเอาแล้วมื้ออื่นนี่สิไปทางใดอยู่บ่มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นมีงานดองไป
อืมไปงานดองอีก
โดย
โอ
มื้อ้ใดสิได้อั่นเชิญหมู่มางานดองเจ้าของ
ยังบ่
แม่นว่าเออมื้อนี้
ยังโดน
งานดองเจ้าของนะมื้อนี้เพราะว่ายังอีกโดนบ่
โดย ก็คือช่วงนี้ก็ออกงานแหน่เนาะ
อืม
โดย
อืมออกดุแหน่ทุกคนเลยมามื้อนั้นก็ไปงานดองแม่นบ่
โดย
อามื้ออื่นก็สิไปอีก
มื้อนี้ก็ติดเวียก
ไปบ้านใดมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นอยู่ศรีบุญเรือง ใกล้เซโน
บุญเฮือง
อืมอือๆสิบุญเฮือง
งานดองหมู่บ่
โดย
โดยโดยอ่าก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะบ่สิละ
อ๋อ โดย มาถามถามเบิ่งย้าน FC บ่คิดฮอด
โดย
โดยก็แวะมาดินถามไทยอ่า
อ่า มาในมื้อนี้ก็ได้เรื่องราวหลายอย่างเนาะทั้งนางเอก MV ทั้งอิหยังเจ้าของสังเวียน
โดย
<laughs> ไม่ใช่สังเวียนสนามตีไก่เนาะอืม
โดย โดย
ผู้ใดสนใจอยากมาร่วมงานก็มาทุกคน
โดย
สังเวียนไก่หรือว่ามีไก่อยากขายก็มาเออ
โดย
มาตีมาอันนั้นกัน
โดย ตีใดตีสังสรรค์บ่หรือว่าตีใดเนาะก็แล้วแต่ทุกคนเลย
แล้วแต่
โดยแล้วแต่โอ้ลมกันเนาะ
แม่น โดย
อ่า โอเคเนาะ
โดย
สำหรับมื้อนี้ทีมงานเราก็ได้มา อ่า รบกวนเวลาทาง อ่า สาวหยังเกาะ
สาวนุ้ย
สาวนุ้ยเนาะ ก็โลนพอสมควรแล้ว
โดย
เราก็สิขอ อ่า โจะคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเราก็สิมาหาใหม่ว่าซั่นจ้ะทุกคนเด้อ
โดย โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายด
สบายีดี
ี